น่าจะอร่อยนะ น่าจะ
โอ้
หาดูดู
ไม่เราทำเหมือน
นัว
นี่
ลอง
ทำ
ครับสวัสดีครับ
ดูไหม
ต้นฮักกกอกนะครับ
ทำเหมือนเกี๊ยวก็ได้ทอดด้วยน้ำ
มาดูกันนะครับ ว่าทำอะไรกันเอ่ยใครทำอะไรกันครับ
ทอดด้วยน้ำได้ไหม
พริกไม่พอนะครับผมนะ
โอ้
ไม่เผ็ดอันนี้
อืม
ใส่เครื่องแกงไหมเป็นคั่ว
อืม
โอ้ยใส่เครื่องแกงมีใส่เครื่องแกงด้วยเหรอครับ
กลิ้ง คั่วกลิ้งครับ
คั่วกระบอกนี่ใส่เครื่องแกงด้วยเหรอครับโอ้โห
โอ้พรุ่งนี้เช้าแม่มาต่อจะตำคั่วกิ้งกระบอกนะครับผมนะ
แม่ลงที่ไปหน่อยแม่
โคกิ้งกระบอกด้วย
ให้กินให้ชิมนะครับผมโอ้โห
เอาไปนั่งใหม่นะนี่น่ะ
เห็นแล้วตื่นเต้นมาเลยคั่วกิ้งกระบอก
นี่นะ สิบห้านาทีผ่านไปนะ
เอาไปนั่งใหม่หน่อย
นี่นะคะ
ครับ ตอนแรกก็ตอนที่ FC อ่า ติดต่อเข้ามาว่าให้ช่างพงคั่วกระบอกเนี่ย ในใจผมก็แอบลุ้นนะว่าช่างพงน่าจะเคยคั่วมาเยอะ
มีจ้าเก้าเออมีจ้าเก้าเอียงนอบัดนี้นอเอียงนอ
นะ แต่พอมาสอบถามช่างพงปุ๊บ ช่างพงบอกว่าอันนี้
นี่นะคะก็
มีอะไรเอ่ยครับ
ครั้งแรก อ๋อ
ดูนะคะช่างพงก็คั่วนะคะคั่วอย่าง
ก็เลยแอบลุ้นในใจ
นะครับ
ดี
นะครับนะ
อ่านะครับ
เลยนะคะ
ว่าจะได้กิน
คั่วกระบอกกัน
นี่นะ
หรือเปล่า
นะครับ
คะครั้งแรกในชีวิตนะคะ
นะครับ
จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
รอลุ้นไปด้วยกันนะ
นี่นะคะ
ดูในหัวช่างพงมันจะมี
จะจะไหม้หรือว่าจะหอมจะอร่อยนะคะ
มีควันนะเพราะว่าใส่ ไฟไว้
อืมเอาขวัญออกหัวด้วยโอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาใครมานะใครมาใครมา
ไหน มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีอะไรกันครับพี่พี่นายมีอะไรด้วยเหรอครับพี่
มี มี มีม้าเดียวนะครับนักเคลื่อนที่มาแล้วนะ
มีอะไรครับพี่มีอะไรมีอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลยมาดูนี่แหละ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมัว
จะเป็นสีบอกว่ามีโฆษณาเนาะ
กล้องรุ่นนี้กันไฟนะ
กันไฟเหรอ
กันน้ำด้วยกันไฟด้วย
เหรอครับ
ลองเอาไปไว้ในเตาดูสิ
ใช่
<laughs> ลองลองลอง
ครับผม
อะไรนะพูดพูดใหม่พูดใหม่
โอ้โห กล้องของพี่อ่ะมันกันน้ำแล้วก็กันไฟด้วย
อืม
กันไฟจัดเลยดีกว่า
ครับ จัดเลยครับ เข้ากองไฟเลย
ไฟยิ่งจะมอดอยู่แล้วเอาใส่เลยครับ
เติมถ่านหน่อย เติมถ่านหน่อย
อันนี้คือทำอะไรเนี่ยคั่วมากระบอก
อืม
อื้อหือทางคง
โพธิ
เฮ้ยหน้าหนาวแจวเลยนะ
คือเมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับ
โพธิ
ว่าจะไหน
ไม้หินอ่อนตรงหน้าบ้านลุงนะครับ
มากิน
มากิน
ของ
มากิน
ขนมฟรี
กลิ่นหอมมาก
ขนมเลยมา
ขนมฟรีจาก
จน
ขนมฟรี
พี่
จาก
จาก
อดใจไม่ไหวครับผมต้องได้เดิน
จากคุณชีวิตใหม่
พี่
มานะครับนะ
โอ
ชีวิตใหม่
ที่
้ คุณ
ที่
เลี้ยงครับ
ชีวิตใหม่ที่มอบเอ็มร้อยให้ผมบ่อยๆอะนะ
ชีวิตใหม่จ้ะ จ้ะ
โอ้โห
อ๋อกินบ่อยแล้ว
แจ๋วเลย
กินบ่อยแล้ว
โอ้ กินกินบ่อยเอ็มร้อยเต็มตู้เย็น
อ๋อถ้ากินบ่อยแล้วไม่ต้องกิน
อ๋อ
โอ้ถ้าเต็ม
กินบ้างเถอะ
พูดเล่นพูดเล่น
ตู้เย็นก็
ก็คั่วได้สักพักแล้วนะครับผมยังไม่หมด
ตอนนี้หมดแล้วตอนนี้
ละ
อ๋อ
ไม่เหลือ
นะครับผม
ตอนนี้หมดแล้วเนาะ
ก็กินเลยจะกินอะไรก็กินเลยลูกแม่ก็
จะกินอะไรก็
น่าจะ
กินนม
กินเลย
ใช้เวลาในการคั่วประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ไปแล้ว
โอ้
ถึงจะสุก
โอ้โอเคมัน
ทำผมก็งงอยู่
นี่ครับก็ไป
ทุกเม็ด
แม่
โอ้
นี่นะคะ
ก็จะกินนม
ก็ก็ไลฟ์คั่วไปยี่สิบนาทีแล้วเหรอครับ
พี่นายครับผมก็งงอยู่ว่าทำไม
ยังไม่รู้ครับ
แม่ผัด
ผมมาไม่ทันตอนคั่วไม่รู้คั่ว
พอพี่มาปุ๊บไอ้เจ้าตัวนี้มัน
แม่
ตอนไหน
มาด้วย
อ๋อมันมันตามผมมา
อืม
อ๋อ อยู่ที่บ้านพี่
แม่แม่เลยทิ้ง
คือต้องคารน
เอา
น้ำได้
คนๆไป
อันนี้ทิ้ง
กินข้าวยัง
เรื่อยๆนะครับผมนะ
ลงใน ใน
ถังขยะ
ไม่ใช่ในน้ำ
ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ
แม่ก็เลย
โอ้ย้อนแสงฝั่งนี้ย้อนแสง
รีบเอาขึ้นมาเช็ดเลย
ถ้าเราคนๆๆมันมันก็จะสุกเสมอกันนะครับ
ก็ได้เหมือนเก่า โอ้ย
อืมครับผม
อะไรจะขนาด
เปิดแฟลชช่วยนิดนึงนะครับพี่น้องงานเข้าช่างบง
ตอนนี้น่าจะดำแล้วนะครับข้างล่าง
อะไรดำครับ
กัน นายก็ยังไม่หลับนะ
กระบอกครับแตก
ยังยังต้องกิน
กระบอก
ตับๆ
ขนม
แสดงว่าแอบดูไลฟ์สด
แล้วนะครับตอนนี้
อืม
เปล่าผมได้ยินเสียงผมก็เลยมา
อ๋อได้ยินเสียงคั่วมากระบอก
แตกแล้วแตกแล้ว แตบ
อืม
เออโคกเคกโคกเคกโคกเคกไปถึงบ้านผมนะ
แสดงว่าช่างพงคั่วเสียงดังนะครับนะ
ก็เลย
โอ้ดัง ดังไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่นาย
อ่า
กระบอกแตก
ตั้ง
เจ้าดำเจ้าดำ
โกโก
ดังไกลขนาด
ก็ตามช่างพงมา
ก็ยิ่งเคาะ
นี่ดูลีลา
อันนี้น่าจะดังอยู่นะ
กระทะเลย
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ไม่ดังเด้อ
ก็จะได้มันๆกันเนาะโอ้ยสีท่านแล้วนะคะ
เหมือนทำอาหารตามสั่งเลย เนาะมีเคาะกระทะด้วยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ดูดีนะ
แต่ต้องเคาะดีๆนะครับ
ผม
เตาข้างล่างมันเหมือนจะหลุดอยู่นะครับ
เอา FC แม่ยังอยู่นะคะ
อ๋อ
คุยกันไปก่อนเด้อแม่
พี่โกโก้บอก
ชาดำนะ
ตอบไลน์ก่อนนะ
พี่
คะ
คะ
โกโก้ว่าน้องก้าวพี่สั่งกระบอกเลี้ยงหนึ่ง
เคาะไปเคาะมาเตา แตก
ฮัลโหล
กิโล
กระจัดกระจาย
สวัสดี
กับ
งานเข้าเลย
ค่ะแม่คำสายสวัสดีค่
ค่าเสื้อคน
อดกินเลยนะ
คั่วให้แม่
ะ
ครับพวกเรานะเพราะว่าเตาข้างล่างเนี่ย
ตอมรับ add ไลน์ด้วยค่ะ
มันร้าวมันร้าวนะ
ค่ะกำลังอ่านค่ะ
อ๋อกำลังอ่านนะครับคุณพี่โกโก้
ครับก็เอาลวดมัดไว้
นี่นะคะก็
นะครับผม
ใจเย็นๆนะคะแม่กำลังอ่านไลน์เนาะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวแม่มาต่อยกำ
กินกินกิน
อยู่ด้วยกันหลายคนนะพี่น้องนะ
กำลังจะเข้าไลน์
ว้าว
มีมีต้นฮัก
นะครับ
กินอันนี้แหละยิ่งตด
พี่เฟื่องบุญชูพี่นาย
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ
นะคะยิ่งตดตด
ช่างพงโกโกไลท์
อุ้ยแจ๋วเลย เข้าสโลแกนพอดี
แม่ต๋อมแล้วก็
เข้าสโลแกนอันไหนนะกินถั่วลิสง
อ่าป้าคำใสนะครับนะ อยู่กันหลายคน
แป๊บนึงนะครับ
ยิ่ง
หนึ่งกิโลน่า
แม่มาต่อย
ยิ่ง
ก็
กัปตัน
จะพอดีครับ
ดู
ยิ่งกิน
ครับผม
ดูช่างพง
ยิ่งตด
ขาดอย่างเดียว
กำลังอ่าฟังราย
คั่ว
นะแบบนี้
กินถั่วตด
ได้อีฟอยู่นะ
ถ้าหนาว
ดังเลยอะ
สักครู่นะครับ
อีกเรื่องหน่อยผมว่า
ก็กำลัง
อื้อหือกอง
ใช่ใช่
คั่วกระบอก
รอบ
เดี๋ยว
กันอยู่นะค
กองไฟ
ดึกๆมามันจะเริ่มหนาวนะ
ะ
ตอนนี้รู้รู้สึกแล้วรู้สึกเริ่มหนาวแล้ว
คั่วกันอยู่ค่ะ
ต้องหาฟืนมาไว้แล้วนะ
ก็ผิงไฟดิ
เห็นไหมคะ
คะเนาะ
ใช่ครับได้
ต่อไปนี้ก็ยูทูบเบอร์เราก็ต้องพากันไปหาฟืนมา
ได้ไอจากเตาพอดีเลย
คืออยู่เวรอยู่ยามก็จะดังไฟนะคะ
ใช่ ใช่
ก็เอาเก้าอี้ล้อมก็
เนาะ
คั่วไปชิมไปนะครับพี่น้องนะ
เออ
นะครับ
เป็นไงช่างพงได้ที่หรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแลนด์ปะ
นะใกล้จะไหม้แล้ว
ใกล้จะไหม
<laughs> อ๋อใกล้ใกล้จะไหม้แล้วใช่ไหมครับพี่
สองท่านนะคะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้
อีกหน่อยไม่ได้กินเลย
แป๊บนึงครับผม
ไม่
แม่หน่อยเด้อลูกเด้อ
คุณโกโก้บอกว่าน้องก้าวพี่จะสั่งกระบอกเลี้ยง
มันบ่ฮ้อนบ่เจ้าจับ จิ้มนี่
หนึ่งกิโลกับค่า เสือ
ค่ะ
ค่าเสือคนคั่ว
โอ้โห
ค่า
ค่าเสือค่าเสื้อบ่
ค่าเสื้อคนครัว
ค่าเสือคนคั่วให้แม่ตอมรับ
มาแต่ละคนไม่ไหวเลยผม
add ไลน์ด้วย
หลับไปแล้ว
นะครับก็กำลังคั่วอยู่นะครับ
สะดุ้ง
ตอนนี้
ชื่อเพื่อนชื่อใน
วิ่งมามา
มีขนมไหมพี่กินขนมได้
YouTube ชื่อว่าโกโก้นะครับ
มาแล้วนะคะ
พี่ไม่ได้
ต้นฮัก
สวัสดีจ้าน้อง
พูดถึง
กินขนม
ก้าวกดให้แล้ว
แต่ก่อนเนาะคงจะ
ตรงนี้ได้นะ
นะครับ
กลัวหน้าดู
จากคน
สบาย
นะ
ก็
ดี
ที่
ตอนที่
สบาย
อ่า
ลุงอยู่
ดีครับ
ชีวิตใหม่
แบบบ้าน
ใช่
ค่า
ยังไม่มีฟางไม่มี
ใหม่เลี้ยง
นะคะ
อะไรเนาะ
ค่าเสือ
กินได้เลย
ใช่
ไม่ใช่เสื้ออ๋อค่าเสือ
น้ำกระสู้ไว้ อ๋อเหรอเข้าวิญญาณตรงนู้น
ค่าเสือนะครับผมเนาะ
ว่าทำไม
นี่นะครับก็เป็น
กดให้แล้วจ้านะครับ
สูซัดสูเซ
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับคลิปนี้
แม่มาต่อยอ่านแล้ว
โดนไฟไง
นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็มาเข้า
ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
ไม่โดนไฟไงขาก็เลย
มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
พี่มานาสบายดี
ปวด
ด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะ
นะครับผม
ไหนไหนหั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 นมาดู
นะ
ดูโฆษณ
หน้าหน่อยดิ
พี่มานะ
า
กำลังคั่วกระบอก